เฟดอยู่เมน
มันอยู่ไหน
I'll clip that jet's wing.
เอาหน่อยเว้ย เอ้ยเดี๋ยวมึงรอเพื่อนๆเดี๋ยวรอเพื่อนๆพี่มาโอ้โหกูบอกเลย
คน เคลียร์
บนหัว
อุ้ยสวยสวยสวย
เฮียอะไรสัส ยังจอ
ตำแหน่งนะเริ่ม setting
Take hold.
อุ้ยตัดกลางสวย
มันจะวัดผม
แล้วใครจะ
ผมวอล
No escape.
แล้วอะไรจะแล้วใครจะต้านทานเราได้อีก
อุ้ยไอ้เอ้ยมึงมาจากไหนเนี่ยกูคือพูดไปหยก หยก
Sound sensor up.
เฮียไปว้ามา ไอ้ลองแฟงนะ
Enemy remaining.
สวยสวย
ว่ามันยิงผมที่มิดอะ
แฟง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 
มิดลึกอะ
อืมอืม
มันอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ห้าไปห้าสวยไปไหนไปไหนดี
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ไลน์อัพสำเร็จนะ
ยังมันไม่ติด
โอเคงั้นเรา
มันไม่ติดตรงนั้นอะขอขออีกรอบ
เอา งั้น
เรา
นึงได้ไหม
เรา
งั้นเอาใหม่
มันต้องแบบ
ทำไม
อิงเลขอะ
ทำไมมัน
ต้องติดตรงตรง
อ่างนั้นมันขยันพิมพ์จังวะเราเจอแต่แบบคนขยันพิมพ์
หลังคา
เดี๋ยว
เนี่ยเนี่ยต้องติดตรงเนี้ย
พิมพ์พิมพ์กลับไปว่าแพม
Sound sensor up.
เฮ้ยใจเย็น
I'll find you.
ได้ปะอันนี้ได้ปะ
เข้ามาเถอะเราเหนื่อยละ
มันต้องแบบกระดงกระโดดหรือว่ามันต้องไอ้นี่หรือเปล่ากดย้ำอีกรอบหรือเปล่ายังไง
ระวังระวังไฟระวังไฟระวังไฟ
ระวังแฟงนะผมไม่ได้นี่นะ จะไปหลอยแม่ง
มันวอลมันวอลมันวอลไม่ต้องแฟดอ้ำแฟดกระโดดนะ
เฮ้ยเฮ้ย
แฟงแฟงสวย หลอยกู
ผมดักให้ผมดักให้
ไม่หลอย
ดักให้ดักให้
กลับเสร็จ เสร็จ
ไปได้
ยังอยู่บียังอยู่บี
ขอเหอะว่ามิดอะ
เอามาคนนึงเอามาคนนึง ไป ไป
โอ้ย
โอ้โหก็จะหายไปกลางได้
บาย
เดี๋ยวไปให้เดี๋ยวไปให้ไปให้
ดันกลางอ่ะ กลางสองตัวนะ
กำลังเนียนเลย
ไปเลยไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
อุ้ยแม่งรู้ไอ้เอ้ยแม่งรู้ เฮ้ยกูตาเดียน
รายงานเลยรู้ดีเกิน
บัตรไม่ทำนะเฮีย
มันมี info ปะ
มี
กลางสอง
ตรงนี้ตัวหนึ่งตรงนี้ตัวหนึ่ง ตรงนี้ตัวหนึ่งตรงนี้ตัวหนึ่งแล้วก็มัน นี่นี่ขวานี่
อ่าซีทีสองซีทีสองกลางหนึ่ง
เอาเอาตัวขวากันอะ
ขึ้นขึ้นข้างบนละ
หน้ามา
แปดสิบแปดสิบแปดสิบ
เฮ้ย
ไทยไทย
ที เอ็น ที
ไป
เอาเจ็บ
เดี๋ยวฉันสโมกนี่แล้วก็สโมกตรงนี้นะสองจุด
ชัดจัดชัด
เอลิงนี่สโมกอ่ะ
ไป
ในลิงก์เหลือไอ้เมนดานไง
ไม่เป็นไรมันมันบุกมันชอบบุก
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาจุ๊บเมงไปก่อนนะ
ได้เลย
Bring them listening.
เฮ้ยมีเสียงด้วยเหรอ เดี๋ยวแฟนเท่ากันแฟนเท่ากัน
ไปเลย
โอ้ยเหี้ยโอพีแม่งจุ่มสโมกมาก็ไม่ใช่แล้วแขนว่ะ
ได้โอเมนอะ เอ้าแม่งไม่โดนนะ
ในซ้ายในซ้ายในซ้าย
หายแล้ววะ
แฟนนะแฟนนะ
เฮ้ย
เต็ม
มีมีอีกมีอีกมีอีก
มีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่ง
Player standing.
สี่สิบสี่สิบ
Spike down A.
โอ้โห
สวยเพื่อนนะจ๊ะ
เอ้า
สองตัว
สุดยอดไลน์อัพ
บอดเข้าบอดเข้า ยังมีไม่ได้วะ
โยน
ลองมิดนะ
วอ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 
ไม่ได้
โหลอ่ะ
ติดติด
ไปได้ปะ
โอ้ย ยิงอันนี้มาตลอดเลยเหรอ
เขาไม่อยู่ไหนอะ
โอเมนมิดลบห้าสิบ
โอ้โหหกสองไอ้ห่าเอ้ย
โอ้โหออฟออฟมาแล้วออฟมาแล้ว
เออ
ฟอร์เหล็ก
เอ๊ะปะ
เอาไปแล้วอ่ะ อุ้ย
จะให้สอง
มีเม็ดอีกตัว
เอเอเอมี่เอมี่
โอ้โหร้อยยี่เอ้ยจะลอยอยู่แล้ว
กลางตัวนึง มาเก็บออฟมั้ง
ไอ้สัตว์
เก็บออฟเก็บ
เอเคลียร์ไหม
เคลียร์เข้าเลย
เอาได้เอาได้
เอไม่เขี่ยเมื่อกี้
เดี๋ยวล็อกไม่ให้เดี๋ยวล็อกไม่ให้
หลังอะ อาจารย์อยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละเออเป็นเพื่อน เจ พี อยู่
Kill confirmed.
สวยเกือบโดน
เก้าหกเก้าหกเก้าหก
Enemy remaining.
อ๋อไอยิงไม่โดนเองเหรอวะน่ะอยู่กลางอยู่กลาง
กลาง จะชุบแล้ว
ซีที
ไม่ชบไม่ชบไม่ชบ เดินกลับเดินกลับ
ยิงไปร้อยยี่อ่ะแต่ว่ามันน่าจะหิวอ่ะ ก็โลอ่ะ
Find you.
จีจี
เอาปัสเอาปัส
โลจัดอ่ะ
มาดิมาดิ
โอเคโนไทม์แล้วครับเดินนะ
หนีแล้ว
รอกูไปแล้วกูไม่อยู่กูมึง
โดนอ่ะ
ยิงเกาะกูแตก
ขวามือ
อุ้ย โอ้ยแย่โอพีบีก็มีโอพีกูขับไปแล้ว พวกมันรวยกันจังวะ เฮียเรือกันนะ
โดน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  สวย
เดิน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 เข้าเลยเข้าเลย
สามตัวกันนะก่อนพวกมึงอ่ะเฮีย ตัวยูเอไอตัวยูบี
แผ่นเปิดได้แผ่นเปิดแผ่นเปิดแผ่นเปิด
ไปผม ผมจะวอลผมจะวอล
โอ้ยโอ้โหมึง ลองระวังนะโอพีโอพีอย่าพีนะ อืมพีคสองเลยเหรอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วรอรอรอ
ไกลไกลอยู่ไกลอยู่
สองตัวเลยอ่ะ
Enemy spotted. Defender spawn.
Get out of my way!
สองเลยเหรอ
เชียเดอร์
มาสองตัวมาสองตัว
โอเค อันแฟดดิรอเลยรอแฟด
No escape.
โดน
เอาไว้ เรา เฮ้ย
มาแล้ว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 
มันเต็มแล้วหนีหนีเลยเพื่อนหนีเลย
หนีแล้วเนาะ
save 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 save
เฮ้ย หายละ
ไปทันแล้ว
หายละ
บายบาย
ตายจ้ะ
Sensor destroyed.
เพื่อ ถ้ามันตื้อตื้อทีหลังเพื่อนเรียกนะ
Shadows, I need this.
เพื่อนหรือน้องก็ไม่ได้
Thank you.
Who needs a weapon?
ผมซื้อให้ได้นะเพียง ตังค์ไม่กี่พัน
I need a drop.
ครับ
ทำไมมันยังไม่จนสักทีวะ
มันจะยิงผมตลอดนะ
ต้องอีกราวอ่ะ
ต้องอีกราวไป จน
Sound sensor out.
ราวเนี่ยแม่งจนแน่เว้ย
Okay.
ระวังเลิกหลังมานะ
ที่วันนี้ไม่โคตรกระตุก
Hold. Where are
มันจะเปิดเกาะ
ไหวไหมตรงนี้มีออฟด้วย วอลด้วยต่างหาก
โอ้ยโอ้โหลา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 
สโมกกลางเนี่ย
เหลือสิบ
เอามันสโมกอยู่ให้มันสโมกให้นี่หว่า
ให้
Sound sensor up.
โลเพื่อน
แป๊บนึงนะรอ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 มา
Bring them down. Listening.
ระวังหลังกล่องด้วย
จะเข้าซ้ายหรือเข้าขวาเดี๋ยวเดี๋ยว
Find you.
มีวอลมีวอล
My ult is ready.
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
Take them!
เดินซ้ายนะเดินซ้าย
Face your fear!
เดี๋ยวเข้าหลังเดี๋ยวเข้าหลังให้
ไปไปไปบีได้นะ
Thirty seconds left.
ไอ้เอ้ยกูวับหน้าแม่งเลย
อยู่นี่อยู่นี่ตัวหนึ่งอยู่นี่ตัวหนึ่ง
นี่ลิงมิดอะมิดมิดมิดเจ็ดอยู่มิด
ไม่ตัวไม่ตัว
อยู่อยู่ซีทีตัวหนึ่ง
โอเค
หลังหลังหลังไอ้
ไปนั่นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละคนละจุดโอเคสวย
หลังอีกตัวหนึ่งนะ
เก็บปืนละ
คนละจุดนะสวย
I'll find you.
ดูตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละคนละจุด
Enemy remaining.
สวย
สวย
สวยนั่นแหละนั่นแหละทำไมยังไม่จนอีกอะชิบหายแล้ว
นะครับ
ไม่จนไม่ แบบ
จนก็คือ
แปดพันกับเจ็ดพัน สองตัวด้วย
เราเนี่ยมันจนจังวะ
เดี๋ยวมันไม่ซื้อปืนกันเลยวะ ซื้อแต่เอาไปเพื่อนมันเปล่า
เออ
เดี๋ยวหมาให้หน่อยนะลองหมาให้ก่อนเดี๋ยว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 
มันเข้า
They are mine.
ได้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 
เดี๋ยวตีจับเลย
จัดป่า
Bring them down.
มึงโดนกูแน่
Where are you?
สวัสดีเพื่อน มิน
ครับพี่
ไม่เข้าเหรอ
แฟงนะ
เข้าอะไรวะ
ตัวนี้ตัวหนึ่งป่าป่าตัวหนึ่งป่าตัวหนึ่ง
ธรรมดาธรรมดา
แชมเบอร์อยู่ขวาชิดอะ อยาก rotate ไว้ทีมเราไม่มีพี่พี่ไม่ได้กดตัวเจ็ตพี่ไม่ได้กดตัวแบบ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 
สามตัวนะเห็นนะ ไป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  A ไป A ไป A เลย A เลย A เลย smoke smoke ปิดแล้ว A เลย
สองตัวอยู่นี่ครบเลย
ตอนหลังกูหลายรอบแล้วกูคอลอยขึ้นว่า
ผมปิด A link
เออตัวซีที
โหเฮ้ยเอ้ยแม่งถือปืน ได้อยู่ได้นะได้ได้
ครับแจ๊บ
ไปสองเลย
Enemy remaining.
จันมิน อย่างบอก
โอ้โห Op เหรอไอตัวเนี้ย เฮ้ยก็ว่าอยู่ไม่ยอม peek เร็ว
เข้าเอเข้าเอเข้าเอ
Clean kill.
ไปยาวเลย
โอ้ตัว
เอมีโอมี
ทำไมเดี๋ยวนี้แจ๊บคมจังอะ
ชิว
Barrier deployed.
ซูมเลย
Sensor tripped.
แฟงมา A ตัวหนึ่งเอ้ยแฟงแฟงจาก
เฮียไม่รู้กูกลับมาเล่นแล้วพอได้นะ
B ตัวหนึ่ง กลางตัวหนึ่ง ไป
อะไรนะ
Listening.
อะไร
ซีทีตัวซี ทีตัว
Thirty seconds left. Hold them to their grave. Nothing there.
เฮ้ย อ่ะเฮียเสียงเพื่อนเรา
โอเค หลังน่าจะแฟงตัวหนึ่ง
ไปข้างหลังนะ เฮ้ย
นี่นี่นี่
แฟงแฟง
Enemy remaining.
ไปแล้วขวาแล้ว
หลังหลังนี่ทำไหมไหม
โย
สวยคม
สวยครับ
คมจ้า
ยกเจ็บใช่
พี่ดำเดี๋ยวผมแปะเข้ารอแป๊บรอแป๊บ
มีแชมป์
มันวอร์มมันวอร์มมันวอร์มแฟดอะไรได้อีก
เอาให้สองเพื่อนซู
เอาให้แตก
สวย
One enemy remaining.
สวย
อะไรมาได้
ตัวนึงโอ้ย
Last player standing.
เอาอยู่ขวา
เพื่อนเลย
ไม่เป่าหน้าผากกูเลย
เขาเคาะ
คนแก่เขา
มันไม่ได้ยินเสียงกูนะเนี่ย
หลับ
เขาบอกว่าคนแก่เขาพูดจริง
ไม่มีไม่มีลีลาอะไรทั้งนั้นอะ โอเมนขวาใช่ใช่
โอ้โหเฮีย
เจ็ดเจ็ดสิบอะเจ็ดปิง
หน้าซ้าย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 
อ้าไซไหน
นึกว่ามันอยู่
บีหรอ
ใช่
บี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 
ระวังกลางระวังระวังมันเข้ากลางแล้วตีตีมาทางท้าย
แล้วก็บีไปได้
ใช่
ไม่อยากคิดเลยไม่ยิงปีรับด้วยกัน
บีเงียบจัด
รับไปไหน
หลังเราหลังเรา เล่นหลังสมก
โอ้ไม่โดน
มันอยู่เองกันปะ
ใช่ใช่อยู่ข้างใน
เฮน้องเฮเข้าแล้วไอ้
อ่าโอเคสวย
Spike down A.
โอ้อยู่เมนตัวหนึ่งเฟดอยู่เมน
Enemy remaining.
น่า
ขวามือ
แล้วเข้าหลัง
จะเข้า เอลโบนะ
แล้วเข้าหลังนะเข้าหลังนะ
เออเออโบ
มันอยู่ไหน
ไปนี่
ด้วยคง เดี๋ยวนะจอ
หมูหัวตัว
บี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 
ปอดไป
Spike down B. One enemy remaining.
ไปไปเดินเดินเดินเป็ดเดิน
สวยครับ
เคิม
Defenders win.